งานที่ดีจะเอาเวลาของเราไปทั้งชีวิต แต่งานที่เปลี่ยนชีวิตจะคืนเวลาทั้งชีวิตให้เรา คุณเคยทำงานมาเกือบทั้งชีวิต แต่ชีวิตมันยังไม่เปลี่ยนไหมคะ งานนั้นน่ะเป็นงานที่ดีนะคะ แต่ว่าคุณเคยเห็นงานที่เราทำแค่ สองสาม ปี แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะคืนเวลาให้เราได้มีเวลาได้ไปทำในสิ่งที่เรารัก งานนั้นก็คือธุรกิจเครือข่ายค่ะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณเนี่ยอยากจะสำเร็จจริงๆ อยากจะมีเวลาใช้ชีวิตจริงๆ คุณก็ต้องทำมันจริงๆค่ะ คุณต้องศึกษาเรียนรู้ ต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็บอกเล่าความสำเร็จของคุณเนี่ยให้แก่คนรอบข้างรับทราบ ความสำเร็จของคุณเนี่ย หรือว่าความสำเร็จของคนอื่น ให้คนที่คุณรักฟัง แค่สองคน สองคนนี้จะไปบอกต่ออีกคนละสองคน ก็จะมีคนในเครือข่ายทั้งหมด สี่คนแล้วใช่ไหมคะ แล้วสี่คนเนี้ยก็ไปบอกต่ออีกคนละสองคน คนในเครือข่ายคุณก็จะมีแปดคน แปดคนก็ไปบอกอีกแค่คนละสองคน คนในเครือข่ายคุณจะมีทั้งหมดสิบหกคน การตลาดแบบเครือข่ายจึงทำให้เกิดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เพราะเรามีคนในเครือข่ายจำนวนมากช่วยในการกระจายสินค้า แล้วก็บอกเล่าเรื่องดีๆ ให้แก่คนรอบข้างฟังนะคะ สุดท้ายเราประสบความสำเร็จ เราก็มีเวลาเหลือไปทำในสิ่งที่เรารัก ถึงแม้เราจะไม่ได้รักในการทำธุรกิจเครือข่าย แต่เราก็มีความจำเป็นต้องทำให้สำเร็จ เพื่อที่จะมีเวลาเหลือไปทำสิ่งที่เรารัก สมมุติว่าคุณอายุ สามสิบ ปี คุณทำธุรกิจเครือข่าย สาม ปีสำเร็จ คุณยังมีเวลาเหลืออีกมากกว่า สามสิบ ปีในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตแบบไหน คุณก็แค่ดูคนที่ทำอาชีพนั้นมาก่อนคุณ ทำมาก่อนคุณ ห้า ปี ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไหม ทำมาก่อนคุณ สิบ ปี ชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราเลือกได้เราก็จงเลือกงานที่ไม่กินเวลาชีวิต แต่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง แปดร้อย ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า สองพัน รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า หนึ่งพัน คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง หก ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านชิ้นตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ